สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังและผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ผมอาจารย์บรรเจิดแก่นอาสานะครับวันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของ การพิจารณาความเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อและไม่ควรเชื่อ ตามหลักพุทธศาสนานะครับ สิ่งที่ควรเชื่ออันดับแรก ก็คือพุทธองค์นี่ สอนไว้หรือพุทธศาสนาเรามีแนวทางไว้ก็คือข้อที่หนึ่งคือตถาคตโพธิสัทธา ให้เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าของเรานี่มีตัวตนมีธรรมะจริงนะครับ แล้วก็ธรรมะของพุทธองค์นี่ เราก็เห็นกันอยู่ว่า สุดยอด หา ศาสนาหรือว่าคำสอนใดที่จะ ประเสริฐเลิศเลอเหมือนพระพุทธเจ้านี่คงไม่มีแล้วใน ในยุคนี้ในจักรวาลนี้นะครับ ประการที่สองก็คือเชื่อกรรม กรรมแปลว่าการกระทำคือ การกระทำที่มีเจตนานะครับเชื่อกรรม กรรมเมื่อเราทำกรรมอะไรเราก็จะจะได้รับผลของกรรมนั้นซึ่งคือข้อที่สองที่สาม ได้แก่เชื่อในเรื่องของ วิบากกรรมคือผลของกรรม นะครับว่าใครทำอะไรก็ต้องได้รับผล ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง หรือว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกัมมุนาวัตติโลโก นะกรรมย่อมจำแนกสัตว์ได้ว่าดีหรือเลวสเตกัมมังวิภัชติตาทิโส หรือว่าบุคคลทำ หว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นยาทิสังลภเตพีชังตาทิสังลภเตพลัง อันนี้คือเป็นเรื่องของ กรรมนะครับอย่างคนปลูกพืชอะไรก็ต้อง ได้รับผลตามที่ตัวเองได้ปลูกไว้ทีนี้การ ให้ผลของกรรมนี่มันก็แล้วแต่ว่า จังหวะในการให้ผล เช่นปล่อยโคออกจากคอกอะไรอย่างที่ โคตัวใหญ่อาจจะ อยากดันออกมาก่อนเป็นโคพลังเยอะ แต่ ตัวเล็กๆมันอยู่ข้างหน้ามันได้หลุดออกไปก่อนอย่างนี้ก็มี เพราะนั้นบางคนว่าเอ๊ะทำไมทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป เพราะว่ากรรมที่เราทำนี่มันยังไม่ ยังไม่ให้ผล กรรมอื่นอาจจะกำลังให้ผลอยู่นะครับ เพราะนั้น อันที่สี่ ก็คือให้เชื่อเรื่อง กรรมสกตาศรัทธา เชื่อว่ามนุษย์เรามีกรรมเป็นของของตน นะครับ ว่าคนที่เกิดมานี่ล้วนแต่มีกรรมมา แต่เราได้เกิดมาเป็นคนนี่ถือว่าดีแล้วเพราะว่าเป็นสัตว์ประเภทเดียวที่จะสามารถ สร้างกรรมใหม่ได้ นะครับ สร้างกรรมใหม่ได้ ส่วนสัตว์เดรัจฉานอะไรต่างๆมันไปตาม วิบากของมัน เพราะว่ามันเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเสือนี่ก็ต้องกินเนื้อ วัวก็ต้องกินหญ้า มันก็ อยู่ตามธรรมชาติของมันนี่ก็มันอยู่ตามสัญชาตญาณ แต่มนุษย์เรานี่อยู่ด้วยปัญญา อยู่ด้วยวัฒนธรรมนะครับ เพราะนั้น กรรม ก็สามารถที่จะ เป็นไปตาม ไปตามกรรมของตัวเอง แต่ไม่ให้เรายึดว่า กรรมนี่เราสร้างใหม่ไม่ได้นะครับ อย่างที่เขาบอกว่าลิขิตฟ้านี่อาจจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มานะตน นี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราทำเอาลิขิตฟ้าก็คือกรรม มันมายังไงเราแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่มานะตนนี่มันจะชนะกรรมได้ คือเรา ทำเอา นะในชาตินี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันผ่านมานี่เราคงไม่ แก้ไขไม่ได้ ไม่ละห้อยถึงความหลังเพ้อหวังถึงอนาคต แต่ทำปัจจุบันให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อันนี้ประเสริฐ สูงสุดนะครับ เพราะนั้นพระพุทธองค์ให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะในในเรื่องความเชื่อก็คือให้เราเชื่อของ ตถาคตโพธิสัตถาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อกรรม เชื่อวิบากกรรมผลของกรรม และเชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของของตน พระพุทธองค์ให้เราเชื่อแค่นี้นะครับ ไม่ได้ไปเชื่องมงายเชื่อนั่นเชื่อนี่ แต่การเชื่ออะไร ทุกอย่างนี่เราต้องประกอบด้วยปัญญา พระธรรมะของพระพุทธองค์ทุกข้อ ถ้าขึ้นต้นด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิ แล้วก็มักจะลงท้ายด้วยปัญญาเสมอ ก็คือไม่ให้ไป เชื่อโดยที่ เราไม่ได้พิจารณาก่อน ทีนี้สิ่งที่เรา พิจารณาอีกว่าไม่ควรเชื่ออะไร ไม่ควรเชื่อนี่ ก็คือหลักกาลามสูตร ไม่ใช่ว่าไม่ให้เชื่อเลยนะครับ แต่ว่าให้พิจารณาก่อน ซึ่งพระพุทธองค์ได้ให้แนวทางไว้สิบข้อ อันที่หนึ่งก็คืออย่าเชื่อด้วยการ ได้ฟัง หรือเพียงใครพูดให้ฟัง แล้วเราก็เชื่อ คล้ายๆเป็นข่าวหรือข่าวอะไรมาเราก็เชื่อ นะครับ ได้ยินได้ฟังมา นี่ก็อย่าไปปรงใจเชื่อ อันที่สองคืออย่าปรงใจเชื่อ ที่ถือสืบๆกันมาอย่างยาวนาน เช่นจารีตประเพณีอะไรบางอย่าง ซึ่งมันล้าสมัย อย่างสมัยผมเป็นเด็กอายุ หกเจ็ด ปีนี่ มันจะมีพิธีรำถวายผีเขาเรียก รำผีฟ้าภาคอีสานเรานี่ ต่อมานี่ ทางรัฐบาลประกาศให้เลิกไป นะครับ คนก็ไม่นิยมไปแล้วเพราะว่าเขาให้เลิกมันเป็นการบูชาผี เรานับถือพุทธ พระพุทธเจ้าองค์เดียวนี่พอแล้วนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คืออย่าไปปรงใจเชื่อ พวกสิ่งที่เล่าลือมาหรือที่คนส่วนใหญ่เขาเชื่อถือกัน นะการข่าวลืออะไรต่างๆนะเล่าลือกันว่านั้นอย่างนั้นอย่างนี้นี่บางทีมันก็ไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็อย่าปลงใจเชื่อ ในตำราหรือคัมภีร์ หรือว่าหนังสืออะไรนี่แหละนะครับ ยิ่งทุกวันนี้หนังสือนี่มันมีออกมาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาเรียกพวก อีบุ๊ก บ้าง e-library บ้าง นะครับพวกนี้ บางทีเอาไปอ้างอิงในทางวิชาการนี่มันอาจเขาก็อาจจะไม่เชื่อเท่าไหร่เขาก็จะดูว่า มันเป็นเว็บที่น่าเชื่อถือไหม นะเพราะว่าทุกวันนี้ พวกเว็บต่างๆหรือว่าในอินเทอร์เน็ตมันก็เหมือนถังขยะนี่แหละมันมีทั้งของดีไม่ดี เพราะนั้นมันท้าทายให้เราเข้าไป ค้นหา ใช้สติปัญญา พิจารณาเอานะครับ แล้วก็อันต่อมาก็คืออย่าเชื่อโดยตรรกะหรือโดยเหตุโดยผล เหตุผลบางอย่างนี่มันอาจจะถูกในเหตุผลอันนั้นน่ะมันไม่เกี่ยวกับอันนี้นี่ นะครับมันอาจจะไม่เกี่ยวกัน เพราะนั้นก็ให้พิจารณาดู อย่างเช่นที่เขาร้องเพลงเนี่ยฝนเอ้ยทำไมถึงตก ที่ฝนมันตกเพราะว่ากบมันร้องนะ กบเอ้ยทำไมถึงร้องที่กบมันร้องเพราะว่าท้องมันเจ็บไอ้นี่ก็คือ มันเป็นเหตุเป็นผลกับฝนไหม ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องตลกใช่ไหมครับเพราะฝนจริงๆเนี่ยมันเกิดจากมวล ของความชื้นของก้อนเมฆการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำอะไรต่างๆตกลงมาเป็นฝนอะไรอย่างนี้เพราะนั้น โดยตรรกะโดยเหตุโดยผลประการที่ต่อมานี่ก็คืออย่าเชื่อโดยการเดาเอาคาดคะเนเอาหรือการเขาเรียกการอนุมาน คือคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาปฏิปต่อกันแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ต่อมาก็คืออย่าเชื่อที่ที่ถ้าเราไปเห็นด้วยตาหรือว่า เป็นลักษณะอาการที่แสดงออกมาน่าเชื่อถือ นะอย่างเขาไปเข้าทรงเจ้า ทรงผีอะไรต่างๆเขาบอกหวยบอกเบอร์อะไรก็ก็อย่าไปเชื่อนะครับ เพราะบางทีเขาก็แกล้งทำเอา อย่างบางคนว่าเวลา นั่งสมาธิแป๊บหนึ่งนี่พึบเข้ามาเลย บอกว่าผีเข้าทรงแล้ว นะครับ ซึ่งความจริงพวกนั้นเป็นพวกจิตอ่อน จิตอ่อนก็ คิดว่าทรงจริงๆก็พูดไปตาม สิ่งที่ ใจมันบันดาลตอนนั้น ซึ่งมันไม่จริงนะครับมันไม่จริง เพราะนั้นก็อย่าไป เชื่อถือ การ ที่เห็น ด้วยตาอันที่สอง อันต่อมาก็คืออย่าเชื่อเพราะว่ามันมีอยู่ในทฤษฎี หรือว่ามันเข้ากับความคิดเห็นของเราเกิด ทิฏฐิคือความเห็นของเราแล้วก็ ตามันทำให้เกิดอคติในใจของเรา เพราะว่าใจเราก็ อาจจะเข้าข้างตัวเองอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการ ยึดทฤษฎีและข้อต่อมาก็คืออย่าเชื่อเพราะว่าผู้พูด น่าเชื่อถือหรือว่าองค์กรรวมทั้งคนนั้นทำงานอยู่ในองค์การกรนั้นองค์กรนี้ก็เขาพูดออกมาเขารู้เขาเห็นอะไรนี่น่าเชื่อถือ ก็อย่าไปเชื่อนะครับแม้สุดท้ายพุทธองค์ก็ยังบอกว่า อย่าเชื่อเราผู้เป็นศาสดา ไม่ให้เชื่อแม้แต่ตัวเอง อย่าไปเชื่อครูอย่าเชื่อสมณะ หรือพระ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอะไรต่างๆอย่าไปเชื่อ นะครับทั้งหมดนี้เราก็เลยไม่น่าเชื่อใครเลยแม้พระพระพุทธเจ้า ท่านก็พระองค์ท่านก็คล้ายๆท้าทายเหมือนกัน นะอย่ามาเชื่อนะเพราะนั้นศาสนาพุทธเราถึงเป็นศาสนาแห่งปัญญา ไม่ได้บังคับให้คนมานับถือ นะครับ มันก็ไม่เลยไม่ค่อยเจริญในประเทศอินเดีย มาเจริญในประเทศไทยของเราเนี่ย เหมาะกับนิสัยคนไทยหรือยังไงไม่รู้ ก็ เพราะนั้นจะเชื่ออะไรใน แม้แต่พุทธองค์ก็ยังไม่ไม่ให้มาเชื่อตัวเองนะครับให้พุทธองค์เอง ก็คือให้ได้จริงๆทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เชื่อนะครับไม่ไม่ใช่ว่าต่อไปนี่ครูเขาฉันก็ไม่เชื่อ พระพุทธเจ้าฉันก็ไม่เชื่ออะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ ความจริงทั้งหมดนี้ก็คือ ให้ได้พิจารณาก่อน โดยมีหลักการว่า ก่อนเราจะเชื่ออะไรนี่มันมีเหตุมีผลไหม น่าเชื่อถือไหม ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือไปถามผู้รู้ดู คนที่เป็นบัณฑิตคนที่เป็นปราชญ์ ที่เขามีความรู้มากกว่าเรา เขามีความคิดเห็นนี้อย่างไงอาจจะโดยการอ่านหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้เขาที่เขาวิจารณ์ออกมา น่าเชื่อถือไหมพิจารณาหลายๆคอลัมน์ หลายๆเหตุหลายๆผลนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจ ประการที่สามก็คือเอาไปทำดู เอาไปทำดู สิ่งที่เขาพูดมานั้นว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้มันจริงไหมเอาไปทำดู มันเป็นผลเป็นกุศลหรือว่าเป็นอกุศล เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี เราก็จะเกิดผลกับตัวเราเอง นะครับก็จะทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีเพราะนั้นทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่า ไม่ให้เชื่อแต่พุทธองค์ให้ พิจารณาก่อนว่าควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่ออะไรนะครับ ผมก็ขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ